สวัสดีครับโซล่าเซลล์ราคาโรงงานนะครับ มาแนะนำแผงโซล่าเซลล์เข้าใหม่นะฮะอีกหนึ่งรุ่นเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีในต่างประเทศนะฮะวันนี้เราได้นำเข้ามาแล้วนะครับ เป็นแผงชนิด mono half cell half cell มีเส้นแบ่งครึ่งนะครับ mono นะครับซิลิคอนสีดำนะครับ ผลิตไฟได้เยี่ยมอย่างนี้เยี่ยมเลยนะฮะที่สำคัญนะครับแผงรุ่นนี้เป็นรุ่นรับแสงได้2ด้านนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นด้านหลังนะฮะด้านขวาเป็นด้านหน้าฮะตัวนี้เป็นสินค้าเกรด A นะครับเกรด A ไม่ใช่ของมีตำหนินะฮะตัวนี้เป็นของใหม่นะครับเรามาจำหน่ายในราคาเพียง 3,230 บาทนะครับจัดส่ง 2 แผ่นขึ้นไปนะครับขอจัดส่ง 2 แผ่นขึ้นไปนะฮะเพราะว่าจะได้ไม่เสี่ยง ต่อการขนส่งแตกนะครับผมมีเก็บในปลายทางด้วยนะครับสนใจทักข้อความมาได้เลย 3,230 บาท นะฮะ550 วัตต์เลยนะครับนะฮะตัวนี้นะฮะด้านหลังผลิตไฟ เพิ่มได้ด้วยนะฮะช่วยด้านหน้าได้ด้วยนะฮะด้านหน้าผลิตแล้วด้านหลังยังช่วย การสะท้อนรับแสงได้เพิ่มเติมนะฮะเพื่อจะให้เซลล์เส้นบัตรบาร์ด้านหลังเนี่ยฮะได้รับแสงด้วยนะฮะมันเป็นข้อดีของ แผงสองหน้านั่นเองนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของไลเซนนะครับผม 550 วัตต์ท่านได้สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือโทรมาสั่งได้ที่ 080-083-3735 ยินดีรับใช้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ